ขึ้นชื่อว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ร้องดีเต้นปังอยู่แล้วนะคะ แต่ PRETZELLE ในเวอร์ชันล่าสุดอัปเกรดไปอีกขั้นค่ะ ทั้งความ flow ของโชว์และการ entertain ผู้ชม เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมานี้ค่ะสามสาวนะคะ อินเกรซแล้วก็อุ๋มอิ๋มค่ะ เก็บชั่วโมงบินจากทั้งคอนเสิร์ตและงาน festival แทบจะทุกเดือน โดยเฉพาะในต่างแดน ที่บินไปโชว์มาร่วม 5 เมืองใหญ่ของเอเชียค่ะ คือที่ฟุกุโอกะ ไต้หวัน สิงคโปร์ เซี่ยงไฮ้ และล่าสุดกำลังจะไปเวียดนามในอีกไม่กี่วันนี้ ซึ่งถ้าว่าจากเสียงเชียร์ของคนดูหน้าเวทีและการขึ้นเทรนด์ใน X ก็ถือว่ามีแฟนคลับต่างชาติติดตามไม่เบาเลย ไม่ต่างจากศิลปินหนุ่มลูกครึ่งไทยออสเตรเลียค่ะ เกฟวัตกินส์นะคะ ที่เพิ่งจะเป็นตัวแทนศิลปินจากไทยเพียงหนึ่งเดียว ไปแสดงในเทศกาลดนตรีที่เวียดนามค่ะ ซึ่งแม้เป็นเวทีต่างประเทศครั้งแรก แต่ก็มีแฟนเพลงต่างชาติให้ความสนใจไม่แพ้กัน ทั้งคู่บอกว่าโมเมนต์เหล่านี้เกิดขึ้นได้ส่วนหนึ่ง เพราะการสนับสนุนจากโครงการ Music Exchange ค่ะ ที่ให้ทุนสำหรับศิลปินที่ได้รับเชิญไปแสดงยังต่างประเทศ เพื่อเป็นตัวแทนส่งออกสินค้าวัฒนธรรมสร้างสรรค์หรือ Soft Power
เป็น the only ศิลปินไทย that was there. So the reaction from the crowd was actually really good
เกฟวัตกินส์
and unexpected for me because
ค่ะศิลปินลูกครึ่งไทยออสเตรเลียเล่าว่าเนื่องจากเป็นคนไทยคนเดียวที่ได้ไป ตอนแรกก็คิดว่าคนดูเนี่ยก็จะไม่รู้จัก แต่พอได้ขึ้นเวทีคนต้อนรับกันดีมากค่ะ ทั้งเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงเชียร์ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว feedback จากผู้ชมดีมาก คิดว่าน่าจะได้ฐานแฟนจากเวียดนามเพิ่มขึ้นด้วย ที่สำคัญคือได้มีโอกาสไปเจอนักร้องศิลปินท่านอื่น ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ค่ะ ซึ่งก็จะมีผลงานออกมาร่วมกันหลังจากนี้ด้วย
การออกไประดับ global อ่ะพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำนะครับ เพราะว่าการฟังกันเองเล่นกันเองเนี่ย มันไม่ได้สร้างรายได้เข้าประเทศนะฮะการที่เรา มีโอกาสดีกว่า เราได้รับ การมองเห็นคุณค่าจากนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เราคิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วยกันขับเคลื่อนนะครับ แล้วจริงๆ เพลงไทยหรือ music โดยตัวมันเองเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วนะครับ การทำให้คนรักเพลง รักศิลปิน เดี๋ยวเขาก็จะรักประเทศไทย ชอบความเป็นไทย
ที่จริงศิลปินไทยไปต่างประเทศกันมานานแล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เป็นกระแสเท่ากับช่วงที่ผ่านมา เพราะก่อนหน้านี้หลายค่ายเพลงออกทุนกันเองค่ะ ในการพาศิลปินไปโชว์ในต่างแดน เช่น ภูมิวิภูริจากค่าย Ras Records ค่ะ ที่สู้มาตั้งแต่เริ่ม จนทุกวันนี้เป็นขาประจำงานเทศกาลดนตรีไปแล้ว กว่าจะเข้าที่เข้าทางก็ขาดทุนกันไปเป็นปีๆนะคะ ที่สำคัญจะอาศัยชื่อเสียงของตัวศิลปินอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องมาจากการวางแผนโชว์ให้สนุกทั้งการเลือกเพลง การควบคุมเวลา และปฏิสัมพันธ์กับคนดูด้วย อีกโจทย์ใหญ่ที่เวทีเสวนาขับเคลื่อนศิลปินไทยสู่เส้นทางสายอินเตอร์ ที่มีเหล่าผู้บริหารค่ายเพลงมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็คือถ้าได้ไปต่างประเทศแล้วจะต่อยอดยังไงไม่ให้กระแสจบไปพร้อมกับโชว์บนเวทีค่ะ รวมไปถึงการพาศิลปินไทยให้ไปอยู่ในพื้นที่สื่อต่างประเทศให้ได้ เหมือนที่เมื่อกว่า 10 ปีก่อน ศิลปินเคป๊อปมาออกรายการออกอีเวนต์กันในไทย ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างของการวางแผนต่อยอดกระแสของตัวศิลปินให้อยู่ได้นานขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วทุกวันนี้ก่อนจะมีโครงการนี้เขาก็ไปกันอยู่ ก็จะเกิดจากการแบบ จ้างหรือชักชวนของ festival หรือว่า live house ต่างๆ ของต่างประเทศใช่ไหมฮะ ทีนี้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ค่าจ้าง มันอาจจะไม่ cover ค่าใช้จ่าย หรือเป็นไปได้ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่มีค่าตอบแทนใด ๆ เลย แต่ศิลปินหรือค่ายเพลงนั้นอาจจะเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะได้ไปเปิดตลาดก็เลยจะไปกัน ดังนั้นการมีโครงการนี้มันก็คือการที่ทำให้เขาไปง่ายขึ้น ก็ค่าใช้จ่ายที่เขาเคยต้องออกเองกันทั้งหมดนั้น มีคนมาช่วยจ่ายด้วย มันก็ ดูจะเป็นเรื่องดี
เหมือนแบบว่าลองเริ่มทำแรกๆครับ ก็คืออยากรู้ว่าถ้าเราได้เข้าไปอยู่ในเวทีที่เป็น global แล้วเป็นโลก แบบหลาย ๆ ประเทศแล้วอะไรเงี้ย มันจะไปต่อได้ไหมขนาดไหนอะไรเงี้ย ซึ่งพอผมทำมาได้จริงๆ มันไปได้มันไปได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งอะไรแรก ๆ อย่างที่บอกเขาก็อาจจะไม่มีค่าเหนื่อยหรือค่าแรงให้เราอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเหมือนแค่การไปโชว์ตัว ซึ่งก็ไปเล่นให้เขาดูก็เขาประทับใจกันนะครับ ประทับใจกันทุก ๆ ที่แหละ แต่ว่า พอทุก ๆ ที่มันมีอะไรใหม่ ๆ ที่ให้เขาดูอะเขาก็สนใจ
ต่างประเทศ global เนี่ยเขาต้องการอะไรจากเรา มันเป็นสิ่งที่เราต้องไม่สามารถที่แบบเขาเรียกว่าไงเราไม่สามารถที่จะเข้าใจไปเอง คิดไปเองว่าเนี่ยเราทำสิ่งเนี้ยเพราะสิ่งนี้บ้านเราต้องการต่างประเทศก็เลยต้องการ จริงๆแล้วต่างประเทศมันเป็นอีกตลาดหนึ่งที่เราจริงๆก็คาดเดายากเหมือนกันฉะนั้นมันก็เป็นการบ้านของทั้งสองฝ่ายวงดนตรีด้วย แล้วก็คนในอุตสาหกรรมด้วยคนที่กำลังผลักดันอยู่ตอนนี้ว่าเราต้องไปเรียนรู้บางอย่าง ไปหาข้อมูลบางอย่างร่วมกัน เพื่อกลับมาแบบ analyze กลับมานั่งคิดว่าโอเค ตลาดที่เราโฟกัส ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแบบนี้เขาต้องการสิ่งนี้เรามีอะไรบ้าง เรามีอะไรที่จะไปนำเสนอเขาบ้าง การ support ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี เพียงแต่ว่าพอหลังจากเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราสตาร์ทปีแรกได้ดีแล้ว ปีที่ 2 ปีที่ 3 เราจะเพิ่มอะไรเพื่อให้มันแข็งแรงมากขึ้น
ความสำเร็จของการส่งออกศิลปินไทยไปต่างประเทศในโครงการ Music Exchange ดูเหมือนจะไปได้สวยค่ะ เพราะแค่ปีนี้ปีแรกก็สามารถส่งศิลปินไทยไปแสดงในเทศกาลระดับนานาชาติได้มากถึง 48 ศิลปิน ทั้งหมด 46 เทศกาล นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดโอกาสค่ะ ให้ผู้จัดเทศกาลดนตรีนานาชาติ หรือผู้ที่คัดเลือกศิลปินไปโชว์ต่างประเทศได้เข้ามาเยี่ยมชมเทศกาลดนตรีในไทยด้วย ซึ่งมูลค่าตลาดของอุตสาหกรรมดนตรีของไทยในปี 2566 ก็มากถึง 3,600 ล้านบาทนะคะ และมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง ก็ตั้งเป้าหมายต่อไปว่าปีหน้าจะส่งศิลปินไทยไปต่างประเทศให้ได้มากกว่า 100 การแสดง ทั้งในเอเชีย ยุโรป และอเมริกาค่ะ